สวัสดีค่ะ วันนี้นำวิธีอีกหนึ่งวิธีมาฝากนะคะ การนุ่งซิ่นตีนจกอำเภอลองจังหวัดแพร่ มีหลายวิธีที่เราสามารถนุ่งได้ค่ะ แบบนี้เราเรียกว่าวิธีการนุ่งแบบทวิตนะคะ ตะเข็บเราจะเก็บไว้ด้านในค่ะ ป้ายสองข้างเข้าหากันนะคะ และใช้เข็มกลัดค่ะ เข็มกลัด1ตัว กลัดด้านนอกหรือด้านในตามสะดวกนะคะ เรียบร้อยแล้วจะพับหรือไม่พับก็ได้ตามสะดวกเลยเช่นกันค่ะ เท่านี้ก็สวยแล้ว แต่ถ้าจะให้สวยยิ่งขึ้นนะคะ หาอุปกรณ์นะคะ เพิ่มเติมค่ะ พี่เพชรมีเข็มกลัดนะคะ พี่เพชรมีเข็มกลัดเงินนะคะ ใส่เพื่อความสวยงามเพิ่มขึ้นค่ะ สวยงามมากเลยนะคะ ลองนำวิธีไปปรับใช้ดูค่ะ สวัสดีค่ะ